ของนักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งใหญ่นะครับ วันละ 5 นาทีนะครับ
ใจพี่น้องประชาชน ในฐานะตัวแทนของข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอวังวิเศษ จึงขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังดังกาบกล้วยทัศนียภาพสวยวังผาเมฆ ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอรายงานสภาพทั่วไปและดังนี้อำเภอวังวิเศษมีพื้นที่ 477 ตารางกิโลเมตรตำบล1แห่งองค์การบริหารส่วนตำบล 5 แห่งประชากร 43,000 คนเศษครัวเรือน เกือบทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธอาชีพหลักคือเกษตรกรรมรายได้ประกองระหว่างจังหวัดตรังกับจังหวัดกระบี่ ซึ่งอำเภอได้ดำเนิน
แบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายให้เข้ามา เสนอความคิดเห็นกันนะครับ ทั้งส่วนราชการ ส่วนภาคประชาชนและกลุ่มองค์กรต่างๆซึ่งก็คงจะต้อง ดำเนินการ ในเร็ววันนี้นะครับเพื่อให้แล้วเสร็จโดยเร็วมีปัญหา ในเรื่องของความแตกแยกนะครับแต่ในพื้นที่อื่นๆในประเทศวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับ พื้นที่ไหนคนใดมีอาวุธสงครามอยู่ใน
นะครับ ลำดับต่อไปเด็กชายลำธารขาวเนียม เดี๋ยวดูกล้องออกข่าวหมดเลยแล้ววันนี้ ใช่ไหมครับ เกือบหลุดเมื่อกี้ครับ ครับความขวัญทุกบำรุงสุข เสียงสูงนะ กำลังดูอยู่ กำกับการแสดงนะครับได้ครับ วันนี้เป็นรอยยิ้มครับนะครับ เป็นรอยยิ้มของพี่น้องนะครับกราบเรียนท่านผอ.นะครับทุกท่านเลยครับ
เอารีบด่วนเลยครับเดินทะลุไปเลยด้านข้างด้านขวาว่างอยู่ตอนนี้ด้านขวาไปด้านเส้นขวาหน่อย
นะครับ
ค่อยๆท่านนายกเดี๋ยวพูดมาก ค่อยๆท่านนายก